แหลก ไอฮาแหลก แหลกเรียกยังไงไม่เรียก เรียกคำว่าแหลก ฮะคือมันเป็น กิจกรรมสาธารณะ <laughs> เราเล่น เราเล่นแหละ
ไปง้อใครให้ใจ
ว้าย
โสดแล้วก็จำไว้เพราะฉันจะไปโสดไม่พอ
อะไรวะ นะหายตัวใช่ปะ ปาระเบิดไปที
ฉัน โสดก็จะโสดนะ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 โอ้ โอ้ นะ โอ้ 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 เป็นแฟนกับเธอมันต้องหนักหัวใจเพราะโสดแบบนี้ไม่ต้องไปหนักหัวใจดีกว่าต้องไปพบ ใครซื้อในชาตินี้ก็อย่าไปเจอคนไม่ต้องโสดแล้วจ้าจะโสดแล้วจ้าไม่ต้องไปง้อใครให้เธอรวยและสวยก็มีปัญญาโสดแล้วจ้าไม่ต้องไป จะอยู่ใจให้มาเสียดายขาดเธอไปก็คงต้องตาย
หลังเขา
คนเดียวก็ยังสบาย
<laughs> หลังเขาบ้านแปะเธอสิ
ไม่อยากพูดให้คุณนั้นลายโสดก็มีศักดิ์ศรีสบายดีที่นี้ฉันโสดโสดแล้วไงเธอก็ไม่โสดสบายดีที่นี้ฉันโสดไม่ง้อใครเต็มใจที่โสดสักทีโสดโสด
ตอนนี้ผมรอคนร้าย เดี๋ยวขออนุญาตเล่นแค่นี้ก่อนนะคะพอดีปวดท้องค่ะ อัดเกมคงไม่ค่อยได้นะคะเนื่องจาก แค่นี้ก่อนนะคะตาเดียวเลย คงไม่เสียใจใช่ไหม นะไปแล้วนะ